นะคะอ่ะทันเด็กแล้วเนาะ
ค่ะ
เอาคุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่พระเอกละครเย็นกันบ้างดีกว่าตอนนี้ค่ะกลายเป็นพระเอกซีรีส์อย่างเต็มตัวไปแล้วสำหรับ
ค่ะ
ค่ะ
ออกัส วชิรวิชญ์ของเรา
ว้าย ฉันชอบฉันดูละครเขารักร่วมทุ่งเธอต้องดูก่อนซิกแพคเขาอย่างนี้เลยเขาแน่นมาก
ชอบทุกคนเลยอะแม่ <laughs> จริงเหรอ
ก็หล่อใสขนาดนี้
เวลา
อุ้ย
คุณผู้ชมค่ะไปซูมความหล่อนิดนึงก็แล้ว
อืม
อื
กันอุ้ย
ค่ะ
ม
มาเลยจ้ะหลังจากที่เจ้าตัวนะออกมาบอกว่าหมดสัญญากับช่องต้นสังกัดแล้วตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระ
นี่ไง
freedom เต็มตัวเลยรับงานแสดงที่แบบหลากหลายมากขึ้นล่าสุดค่ะผันตัวมาเล่นซีรีส์อีกครั้งในรอบ8ปีโอ้พ่อคุณทำไมทิ้งนานจัง
เออ เออ
8 ปีเลยนะกลับมาเล่นซีรีส์อีกครั้งหนึ่งซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ค่ะเจ้าตัวนั้นก็บอกว่าอยากเล่นมานานแล้วเพราะว่าเป็นเรื่องที่ดังมากๆในประเทศจีนส่วนเรื่องหมดสัญญากับทางช่องเดิมน้องบอกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่ต่อนะครับแต่มันด้านมีจังหวะที่ว่างแล้วก็หมดสัญญาพอดิบพอดีเลยแล้วพอดีทางทีมงานที่ทำซีรีส์เนี่ยเขาติดต่อมาน้องก็เลยรับเล่นครับแล้วก็ต้องมีการเซ็นสัญญากันเกิดขึ้นค่ะก็เลยไม่ได้ต่อสัญญากับต้นสังกัดนะดีแล้วให้สัญญามันเป็นแต่ละอย่างดีกว่าเดี๋ยวเป็นสัญญาซ้อนกันไม่ดี
อืม อ๋อ ค่ะ อืม
สำหรับใครที่คิดถึงผลงานนะคะตอนนี้ยังมีละคร on air อยู่ทางต้นสังกัดเดิมค่ะแล้วตอนนี้ถ่ายเรื่องนี้นะคะก็ยังไม่หมดสัญญายืนยันว่าตอนนี้ค่ะยังเป็นนักแสดงอยู่รักการแสดงยังไม่มีความคิดที่จะเปลี่ยนไปทำอาชีพอื่นจ้ะไปฟังเสียงน้องกันค่ะ
ค่ะ
พอซีรีส์ติดต่อมา มันเป็นช่วงที่แบบกำลังจะหมดสัญญาพอดี เราก็เลยต้องเลือก ถ้าเราเล่นซีรีส์เราก็ต้องเซ็นกับซีรีส์ อะไรอย่างเงี้ยเรา ก็เลยพอมันหมดสัญญาพอดีก็เลย โอเค คิดถึงการเล่นซีรีส์อะเนาะก็เลยไปเซ็นนู่นแล้วมันหมดสัญญาช่องพอดีก็เลย มันก็เลยเป็นอย่างนั้น ซึ่งไม่ได้ตั้งใจมาก่อน ก็คิดว่าถ้าถึงอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ยังไงเราก็ยังได้แสดงอยู่ เพราะเราแบบคือก็ลงไหลการแสดงไปแล้วอะใช่ ยังไงทุกคนก็จะได้เห็นกันเป็นนักแสดงอยู่ครับ
แน่นอนค่ะเพราะว่าน้องแบบเก่งมากเลย
เกินหน้าเกินตาเวอร์
ใช่เพราะว่าเวลาแบบ
เสียงสูงเวอร์นะแม่
เล่นละครก็ถอดเสื้อแล้วเขาเป็นบทอยู่ในสวนตลอดเลยนะคะเติมเต็ม
เออ ค่ะ จ้า
energy คนร่วมสมัยอย่างเรามากเลย <chuckles>